เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 90 ข่าวใหญ่ ฮ่า ฝูงชนเงียบกริบไปชั่วอึดใจ จากนั้นตามด้วยเสียงโห่ร้องอุทานอื้ออึงดุจคลื่นยักษ์สาดซัด เฮอเลียนเลี่ยได้อันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฝูเก๋อในปีนี้ อัตราการพัฒนารากปราณ 88% คะแนนรวม 629.2 คะแนน นับเป็นผลคะแนนที่ดีที่สุดในช่วงหลายปีมานี้เลยทีเดียว หลังจากผ่านไปหลายปี ในที่สุดโรงเรียนเมฆแดงที่สองเราก็แย่งชิงอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฝูเก๋อ มาได้เสียที ว่า พวกเจ้าดู อันดับสองคือเจินตงหมิงของมัธยมเฝิงซานที่สองอัตราการพัฒนารากปราณของมันสูงกว่าเฮอเลียนเลี่ยถึง 2% แต่ได้คะแนนสอบน้อยกว่าทำให้คะแนนสุดท้ายของมันต่ำกว่าเหอเลียนเลี่ยเพียงครึ่งคะแนน ช่างน่าดูชมนัก ดูอันดับ 3 อันดับ 3 คือซีเจียเสวีย นางก็เป็นอีกหนึ่งอัจฉริยะจากเมฆแดงที่ 2 ของเรา คะแนนสุดท้ายของนางก็ห่างจากเจิงตงหมิงเพียงครึ่งคะแนนเช่นกัน ในอัน 3 อันดับแรกถึงก็มีนักเรียนของเมฆแดงที่ 2 เรา2คน คราวนี้เมฆแดงที่ 2 เราจะต้องกลายเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งแห่งเมืองฟูเกอร์อย่างแน่นอน ข้าทำสำเร็จแล้ว เฮอเลียนเลี่ยคำรามอย่างลิงโลดยินดี หมัดสีเงินชกขึ้นฟ้าอย่างดุเดือด ก่อให้เกิดระลอกคลื่นอากาศซัดวูบออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ไกลออกไปนัก อาจารย์ใหญ่จาวซูเต๋อหัวหน้าฝ่ายปกครองเทพหน้าดำและบรรดากรรมการศึกษา พากันถอนหายใจอย่างโล่งอก ใบหน้าทอแววปิติยินดีสุดระงับ เฮอเลียนป้าก็ยิ่งปลาบปลื้มและภาคภูมิใจอย่างถึงที่สุด ยิ้มกว้างจนปากแทบฉีกถึงใบหู เหล่าเจ้า ปีนี้โรงเรียนเมฆแดงที่สองเรามีการเก็บเกี่ยวดีเยี่ยมทำลายสถิติหลายรายการ นับว่าสะกดคมรัศมีของโรงเรียนเฝิงซานที่สองอย่างเต็มที่ มิผิด ผลการสอบของปีนี้ดีเยี่ยมยิ่ง ปีหน้าจะต้องมีต้นกล้าที่ดีมากมาย เลือกโรงเรียนเมฆแดงที่สองของเราอย่างแน่นอน เมื่อรับตัวอัจฉริยะรุ่นใหม่มาเป็นจำนวนมาก ต่อไปในอนาคตผลลัพธ์ก็จะยิ่งดีมากขึ้นเรื่อยๆ หลุดพ้นจากสภาพกระอักกระอ่วนจากปีก่อนๆอย่างสิ้นเชิง ผ่านเข้าสู่วงจรแห่งความเจริญรุ่งเรือง เราจะเฟื่องฟูขึ้นเรื่อยๆ เหล่าเจ้า นี่ล้วนเป็นความดีความชอบของเจ้าทั้งสิ้น รอจนข่าวส่งไปถึงพรรคเมฆแดง เกรงว่าแม้แต่ประมุขพรรคยังปลาบปลื้มยินดี ให้ จะเป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไร ปีนี้ที่สามารถมีผลงานดีเลิศถึงเพียงนี้ ประการแรกก็เพราะการสนับสนุนอย่างเต็มที่ของพวกท่านเหล่ากรรมการศึกษา ประการที่สองต้องยกความดีความชอบให้แก่เล่าสื่อและเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนทุกท่านที่ทำงานหนักมาโดยตลอด ประการสุดท้ายยังต้องชื่นชมเด็กๆของเราที่มุมานะบากบั่นโดยไม่ย่อท้อ เอ่ยถึงความดีความชอบ ไหนเลยจะส่วนเกี่ยวข้องกับเราผู้แซ่เจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าซูเตอร์ยิ้มสว่างไสวช่วง1 เดือนมานี้เรื่องของลีเยานับว่าเคี่ยวกรำมันแทบตายแล้วในใจประหนึ่งว่ามีหนามแหลมทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลาอึดอัดขัดข้องสุดบรรยายจนวันนี้ปัญหาทั้งหมดสลายหายไปดุจควันเมฆมันรู้สึกฟ้าโปร่งทะเลกว้างเมฆบางเบาลมเฉยฉิวปลอดโปร่งโล่งสบายจนแทบหลั่งน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มประหนึ่งว่าบรรลุมรรคผลเหินทะยานขึ้นฟ้ากลายเป็นเทพเซียนนิรันดร์ก็มิปานปิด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 ยามนี้มีคนติดต่อมาทางนกกระเรียนป่านเป็นผู้อาวุโสโจอินผู้ดูแลส่วนงานด้านการศึกษาแห่งพรรคเมฆแดงรอยยิ้มของผู้อาวุโสโจอินในภาพมายาก็เจอจ้าบาดตานักราวกับรอยบุปผาพิบานเต็มที่ อาจารย์ใหญ่เจ้าคราวครั้งนี้โรงเรียนเมฆแดงที่สองเราทำได้ดียิ่งนักใน3อันดับแรกถึงกับเป็นนักเรียนของเราถึง2คนกระทั่งท่านประมุขพรรคมาขอคำชี้แนะจากข้าฮ่าฮ่าฮ่าสรุปแล้วข้าบอกต่อท่านประมุขว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความดีความชอบของเจ้าเช่นนั้นก็ให้อาจารย์ใหญ่เจ้ามาสาธยายด้วยตัวเองในที่ประชุมของพรรคดีหรือไม่เจ้าเห็นว่าอย่างไร เจ้าซูเตอร์ตื่นเต้นยินดีจนแทบหัวใจวายใบหน้าแดงก่ำไปถึงใบหูละล่ำละลักว่าทุกอย่างล้วนเป็นผู้อาวุโสโจส่งเสริมทุกอย่างล้วนเป็นผู้อาวุโสโจส่งเสริม โจอินโบกมือตัดบทส่งเสริมก็ส่วนส่งเสริมออกแรงแข่งขันก็ส่วนออกแรงแข่งขัน ครั้งนี้เราทำศึกประสบชัยครั้งใหญ่ทุกคนที่มีความดีความชอบย่อมต้องได้รับความดีความชอบฮะ เจ้าไม่เห็นหรือแม้แต่ราคาหุ้นของพรรคเมฆแดงก็เริ่มมีความผันผวนดูเหมือนว่าผู้คนเริ่มทราบข่าวกันแล้วอีกไม่นานราคาหุ้นของเราจะทะยานขึ้นเอาเถอะข้าไม่มีเวลามาคุยกับเจ้าแล้วข้ายังต้องหารือกับท่านประมุขเรื่องวางแผนการประชาสัมพันธ์อย่างเหมาะสมเตรียมแพร่กระจายข่าวนี้ให้ดังระเบิดเจ้าเตรียมตัวเอาไว้หลังจากนี้ให้จัดเตรียมแผนการโฆษณาโรงเรียนให้ดีต่อไปจะมีการแถลงข่าวครั้งใหญ่ จากนั้นอีกไม่กี่วันจะมีงานฉลองครั้งใหญ่เจ้าและเหอเลียนเลี่ยจะเป็นตัวเอกของงานอย่าได้นิ่งนอนใจไป ทราบแล้วผู้อาวุโสโจโปรดวางใจข้าจะเริ่มดำเนินการประชาสัมพันธ์โรงเรียนเมฆแดงที่สองในทันที เจ้าซูเตอร์สีหน้าเปล่งปลั่งด้วยความสุขสมหน้าแดงสดใสประดุจลูกพลับที่กำลังสุกได้ที่ไม่นานหลังจากนั้นเสียงเครื่องยนต์คำรามกระหึ่มมาจากบนท้องฟ้ากระสวยบินหลายสิบลำพุ่งตรงเข้ามาอย่างเร็วรี่ เป็นนักข่าวล้วนเป็นนักข่าวจากช่องข่าวสำคัญทั้งหมด ผู้ปกครองนักเรียนที่สายตาแหลมคมบางคนบอกได้ทันทีไม่ได้ผิดพลาดไปเลยกระสวยบินยังไม่ทันจะจอดสนิทนักข่าวที่ใจร้อนบางคนก็กระโดดลงจากกระสวยก่อนแล้วพวกมันโถมเข้าหาฝูงชนร้องถามเสียงดังลั่นโวกเวกโวยวายไปหมด นักเรียนเหอเลียนเลี่ยนักเรียนเหอเลียนเลี่ยอยู่ที่ใดสหายนักเรียนเหอเลียนเลี่ยในฐานะที่เป็นอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฟูเกอร์ในปีนี้พอจะบอกความรู้สึกในตอนนี้ได้หรือไม่ สหายนักเรียนเหอเลียนเลี่ยปกติเจ้ามีแผนการฝึกปืออย่างไรสามารถแบ่งปันประสบการณ์การฝึกฝีมือให้ทุกคนฟังได้หรือไม่ อาจารย์ใหญ่เจ้าอาจารย์ใหญ่เจ้าซูเตอร์นับตั้งแต่การพุ่งทะยานขึ้นของดาบอสูรเพิงไห่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วโรงเรียนเมฆแดงที่สองของท่านก็เงียบเหงามาเป็นเวลานานในเมืองศูนย์กลางการบำเพ็ญเพียรแห่งสหพันธ์ เมืองฟูเกอร์แห่งนี้พวกท่านถูกโรงเรียนเฝิงซานที่สองสะกดไว้ตลอดมาฉะไหนปีนี้จุดปะทุอย่างฉับพลันปรากฏอัจฉริยะขึ้นมาพร้อมกันถึง2คนช่วยบอกเราที่มาที่ไปสักนิดได้หรือไม่อาจารย์ใหญ่เจ้า ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนสหายสื่อมวลชนทั้งหลายโปรดอดใจรอสักครู่เราจะตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนแต่เกรงว่าต้องรอให้งานแถลงข่าวที่จะจัดขึ้นในอีกไม่นานหากทุกท่านมีคำถามใดโปรดอดใจรอจนถึงตอนนั้นข้ารับประกันว่าจะตอบทุกคำถามโดยไม่ปิดบังใดๆโปรดมั่นใจว่าข้าจะตอบทุกอย่างที่ข้ารู้ เจ้าซูเต๋อบาหน้าบานเป็นจานเชิงแย้มยิ้มจนปากแทบฉีกไปถึงใบหูส่งยิ้มเจิดจ้าไปทางโน้นทีทางนี้ทีเหอเลียนป้ารีบเบียดไปยืนข้างบุตรชายของตนตบไหล่เหอเลียนเลี่ยหนักๆไม่อาจปิดซ่อนความปลาบปลื้มประโลมใจ เด็กอันประเสริฐเจ้าไม่ได้ทำให้บิดาผิดหวังทำได้ดีมากทำได้ดีมาก ท่านผู้นี้คือเหอเหลียนเลี่ยกระมังข้าเป็นนักข่าวจากข่าวเช้าฟูเกอร์ ก่อนอื่นโปรดบอกเล่าประสบการณ์กับเราสักหน่อยได้หรือไม่ นักข่าว 2-3 คนค้นพบเหอเหลียนเลี่ยพากันเบียดเสียดเข้ามาอย่างสุดชีวิตหลังจากความตื่นเต้นลิงโลดในตอนแรกเหอเหลียนเลี่ยสงบลงทันทีจ้องมองม่านแสงภาพมายาเขม็งนิ่งสันศีรษะพลางกล่าวรอสักครู่ตอนนี้เพิ่งจะคำนวณคะแนนของผู้เข้าสอบเมืองฟูเกอร์เราได้เพียง 80% เท่านั้น ยังมีบางเขตที่ผลคะแนนยังไม่ถูกคำนวณออกมานี่ยังไม่ใช่ผลการจัดอันดับขั้นสุดท้าย เนื่องจากมีจำนวนผู้เข้าสอบจำนวนมากมายมหาศาลปริมาณข้อมูลมีขนาดใหญ่เกินไปผลคะแนนทั้งหมดจึงถูกแบ่งย่อยออกเป็นส่วนๆและส่งเข้าฐานข้อมูลหลักเพื่อทำการคำนวณทีละชุดทีละชุดจนถึงตอนนี้ยังมีเขตชุมชนแออัดอีกหลายเขตซึ่งผลคะแนนยังไม่ได้ถูกคำนวณออกมาอย่างไรก็ตามดูจากผลลัพธ์ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาผู้เข้าสอบจากย่านชุมชนแออัดแหล่งเสื่อมโทรมทั้งหลายเหล่านี้ไม่อาจก่อคลื่นลมใหญ่โตอันใดท้ายที่สุดแล้วพวกมันปกติกระทั่งจะกินอาหารอย่างแทบไม่ครบ3มื้อจะเอาพลังความแข็งแกร่งจากที่ใดมาสร้างพายุในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ดังนั้นในแต่ละปีผู้เข้าสอบจากย่านเสื่อมโทรมเหล่านี้แทบไม่เคยเข้าถึง 1,000 อันดับแรกเสียด้วยซ้ำต่อให้มีผู้โดดเด่นในหมู่พวกมันสามารถเบียดเสียดเข้าสู่ 1,000 อันดับแรกได้จริงแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะก่อกวนคลื่นลมตอน100 อันดับแรกอย่างน้อยในช่วง 20-30 ปีมานี้ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมในชุมชนแออัดคนใดสามารถบุกฝ่าเข้ามาถึง 100 อันดับแรกของเมืองดังนั้นเมื่อ 100 อันดับแรกปรากฏขึ้นบนกระดานจัดอันดับแล้วร้อยทั้งร้อยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างแน่นอนในไม่ช้าตัวเลขแสดงความคืบหน้าของกระบวนการประมวลผลที่ด้านล่างของภาพมายาก็เพิ่มขึ้นเป็น 90% ซึ่งหมายความว่าผลการสอบของผู้เข้าสอบ 9 ใน 10 ส่วนของเมืองฝูเกอถูกส่งไปยังฐานข้อมูลหลักและผ่านการคำนวณขั้นสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผลการสอบของเขตที่ยังไม่ถูกคำนวณก็เหลือเพียง 3 เขตเท่านั้น 1,000 อันดับแรกไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นเหอเลียนเลี่ยเจ้าทีนี้สามารถให้สัมภาษณ์ได้แล้วกระมัง รออีกสักครู่เฮอเลียนเลี่ยจ้องมองภาพมายาสองมือกำแน่นจนเห็นเส้นเลือดเขียวปูดโปน 93% คราวนี้แม้แต่คะแนนของผู้สมัครสอบเข้ามหาวิทยาลัยในนามส่วนตัวยังถูกคำนวณเสร็จแล้วสหายนักเรียนเฮอเลียนเลี่ยเจ้ายังคงเป็นอันดับหนึ่งโปรดบอกเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนได้รับรู้เถอะอย่าได้บายเบี่ยงแล้วผู้ชมนับไม่ถ้วนกำลังรอฟังการสัมภาษณ์อย่างใจจดใจจอ รออีกสักครู่ 97% ในเมืองฝูเกอทั้งหมดเหลือแต่ผลการสอบของเขตหุนเหยียนเพียงเขตเดียวแล้วที่ยังทำการคำนวณไม่เสร็จสิ้นแต่ทุกคนก็ทราบดีเขตหุยเหยียนเป็นย่านเสื่อมโทรมที่มีชื่อเสียงโรงเรียนมัธยมที่มีอยู่เพียงไม่กี่แห่งล้วนมีสภาพเลวร้ายที่สุดปีที่แล้วเขตหุยเหยียนไม่มีนักเรียนแม้แต่คนเดียวที่เข้ามาถึง 10,000 อันดับแรกสหายนักเรียนเหอเลียนเลี่ยถึงตอนนี้เจ้าสมควรวางใจและให้สัมภาษณ์ได้แล้ว ผู้สื่อข่าวหลายคนขุ่นข้องรำคาญจนแทบจะเอาไม้ผลึกวิเศษทิ่มใส่ปากของเหอเลียนเลี่ยแล้ว เหลือแค่เขตหุยเหยียนเท่านั้นเหอเลียนเลี่ยลอบถอนใจยาวอย่างโล่งอกคนคล้ายแผ่รัศมีประกายออกมาในทันใดเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวาไปทางร่างมันพยักหน้าให้ผู้สื่อข่าวเหล่านั้นรับไม้ผลึกวิเศษมาถือไว้ยืดอกกล่าวอย่างฉะฉาน ผู้ชมที่รักผู้ปกครองและสหายร่วมชั้นเล่าสื่อและสหายนักข่าวทั้งหลายทุกท่านสบายข้าคืออันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฝูเกอในปีนี้เหอเลียนเลี่ยเมื่อคู่สหายนักข่าวท่านนี้ถามเขาว่ามีความลับอะไรในการฝึกฝีมือจนประสบความสำเร็จแน่นอนว่าต้องมีข้ามีเคล็ดลับอยู่3ประการเคล็ดลับแรกคือมุมานะบากบั่นเคล็ดลับที่2คือมุมานะบากบั่นเคล็ดลับสุดท้ายก็คือมุมานะบากบั่นจนเลือดตาแทบกระเด็นข้าเชื่อว่าตราบใดที่เรามุมานะบากบั่นมากพอไม่ว่าผู้ใดก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ เฮอเลียนเลี่ยกำลังกล่าวอย่างติดลมขณะที่กำลังสาธยายต่อพลังเห็นว่าบรรดานักข่าวผู้ปกครองและนักเรียนทั้งหมดจ้องมองไปที่หน้าจอภาพมายาขนาดใหญ่ด้านหลังมันอย่างตะลึงลานแต่ละคนสีหน้าไม่ต่างจากพบพานผีสางเฮอเลียนเลี่ยรู้สึกราวกับว่ามีมือประหลาดที่มองไม่เห็นข้างหนึ่งบีบหัวใจมันอย่างไม่ปราณีมันหันควับกลับไปทันทีพอดีเห็นภาพมายาที่นิ่งสนิทมาเป็นเวลานานกลับเริ่มกระพริบวูบวาบส่วนท้ายตารางจัดอันดับที่ด้านล่างเกิดการเปลี่ยนแปลงบางประการฮะนี่มันข่าวใหญ่แล้วเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้แน่นอน เหลือเชื่อจริงๆผู้เข้าสอบจากเขตหุยเหยียนถึงกับบุกฝ่าเข้าไปถึง 1,000 อันดับแรกของเมืองฝูเกออยู่ในลำดับที่ 998 วิเศษมากนักเรียนเกอเชียงจากโรงเรียนมัธยมหุยเหยียนผู้นี้นับว่ายอดเยี่ยมโดยแท้ถึงกับโค่นคู่แข่งจากโรงเรียนมัธยมชั้นสูงมากมายบุกฝ่าเข้าสู่ 1,000 อันดับแรกน่าอัศจรรย์น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก นักข่าวหลายคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างตื่นเต้นทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าหลังจากสัมภาษณ์อันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฝูเกอเฮอเลียนเลี่ยเรียบร้อยแล้วจะต้องไปที่โรงเรียนมัธยมหุยเหยียนเพื่อสัมภาษณ์เกอเฉียงผู้นั้นด้วย เฮอเลียนเลี่ยหัวใจวิววับต้องสูดลมหายใจลึกเพื่อสงบสติอารมณ์ลอบปาดเหงื่อเย็นเยียบบนหน้าผากจากนั้นจ้องมองแถบความคืบหน้าของการประมวลผลที่ด้านล่างของภาพมายาพบว่าคะแนนของผู้เข้าสอบ 99.9% ถูกคำนวณออกมาแล้วเหลือเพียงโรงเรียนขยะโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองซึ่งรั้งอันดับสุดท้ายของเมื่อปีที่แล้วเพียงแห่งเดียวที่ยังไม่ได้ถูกคำนวณคะแนนออกมาเฮอเลียนเลี่ยปลุกปลอบสมาธิจิตใจเริ่มเผยรอยยิ้มอบอุ่นอีกครั้ง อย่างที่ทุกท่านเห็นข้าได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ตราบใดที่ท่านมุมานะบากบั่นมากพอไม่ว่าปาฏิหาริย์ใดก็ล้วนเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นข้าเพิ่งจะกล่าวไม่ทันจบประโยคดีทุกท่านก็ได้เห็นปาฏิหาริย์อีกประการหนึ่งในทันทีผู้เข้าสอบจากเขตหุยเยียนผู้หนึ่งถึงกับบุกฝ่าเข้าสู่ 1,000 อันดับแรกในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเมืองฟูเกอร์ทุกท่านสมควรจินตนาการได้ว่ายากเย็นแสนเข็ญถึงเพียงไหนแท้จริงแล้วพวกท่านไม่สมควรสัมภาษณ์ข้าแต่ควรไปหาสหายนักเรียนเกอเฉียงจากโรงเรียนหุยเยียนผู้นั้นจะดีกว่าการที่ข้าได้อันดับที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอันใดเลยสหายนักเรียนเกอเฉียงผู้นั้นต่างหากจึงควรค่าแก่การยกย่อง ซุ้มเสียงของเหอเลียนเลี่ยชะงักขาดหายไปโดยพลันเป็นครั้งที่สองมันจู่ๆก็พบว่าทุกคนที่อยู่เบื้องหน้ามันไม่ว่าจะเป็นนักข่าวผู้ปกครองและเพื่อนนักเรียนรวมไปถึงอาจารย์ใหญ่บรรดาเล่าซือและกรรมการสถานศึกษาแม้แต่บิดาของมันเหอเลียนป้าทุกคนกำลังตกตะลึงพึงเพลิดเมื่อมองไปยังด้านหลังของมันด้วยอาการปากอ้าตาค้างสีหน้าถึงกับทอแววประวันพันพึกออกมาสีหน้าท่าทีของทุกคนในยามนี้ เรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสกว่าเมื่อครู่นี้หลายเท่า เมื่อครู่นี้พวกมันทำสีหน้าราวกับพบผ่านผีสาง แต่ยามนี้พวกมันเหมือนจะกลายเป็นผีเสียเอง กลายเป็นสัมภเวสีเล่ร่อน กลายเป็นผีดิบที่ถูกยันสะกดแปะติดบนหน้าผาก เป็นผีดิบที่ถูกสะกดวิญญาณจนไม่อาจกระดิกได้แม้แต่ปลายนิ้ว ชั่วพริบตานี้อาณาบริเวณโรงเรียนอันกว้างใหญ่กลับกลายเป็นเงียบสนิทราวกับสุสานร้าง ผู้คนหลายพันคนยืนตัวแข็งทื่อราวกับวัชพืชนับพันที่ขึ้นรกอยู่ในสุสานร้าง เฮอเลียนเลียลมหายใจกลายเป็นทีกระฉัน คอกระดูกทั่วร่างขายกลายเป็นสนิม แม้แต่การหมุนคอเพื่อหันหน้ากลับไปมองยังยากเย็นแสนเข็ญยิ่ง ดูนั่น พวกเจ้าดูที่นั่น รีบดูที่นั่นเร็ว นักข่าวผู้หนึ่งตะกุกตะกักแทบไม่เป็นภาษา ดวงตาของมันคล้ายติดตึงอยู่กับอะไรบางอย่างที่ด้านหลังเฮอเลียนเลีย ไม่อาจหันเหจากไป เฮอเลียนเลียสมองขาวว่างเปล่า ต้องใช้เรี่ยวแรงกำลังทั้งหมดของมัน เพื่อหันกลับไปมอง ทีละนิ้ว ทีละนิ้ว มันหันกลับอย่างเชื่องช้าและยากลำบากยิ่ง พยายามฝืนบังคับให้สายตามองไปยังหน้าจอภาพมายา ด้านบนสุดของกระดานจัดอันดับภาพมายา เมื่อครู่นี้ยังเป็นชื่อของมัน เฮอเลียนเลีย แต่บัดนี้มีอีกชื่อหนึ่งปรากฏอยู่เหนือชื่อของมัน ชื่อนี้ประดุจวิญญาณพูดพาย จู่ๆก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบเชียบจากก้นบึ้งของฐานข้อมูลขนาดใหญ่ แล้วทันใดนั้นก็พุ่งทะยานขึ้นไปอยู่เหนือชื่อของเฮอเลียนเลี่ยในชั่วพริบตา ลีเหยา โรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมือง คะแนนในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย 781 คะแนน อัตราการพัฒนารากปาน 92% คะแนนสุดท้าย 718.52 คะแนน อันดับหนึ่งแห่งเมืองฟูเกอร์